สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เก้าร้อย Channel นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเดินชมพิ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 ธภัณฑ์ <laughs> พิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่จันทบุรี ชื่ออะไรนะเพื่อน
เขาสุกิม
เขาสุกิมนะครับ
วัดวัดวัดเขาสุกิม
วัดเขาสุกิม มีของมากมายนะครับ ให้เราได้ดูนะครับ โอ้โห ถ้าทุกท่านดูข้างหลังผมก็จะรู้นะครับ ว่ามันเก่าแก่มากแค่ไหนนะครับ เก่าจนหลอนน่ะ คิดดู น้องๆครับดูครับโอ้โห เก่าจนหลอนเนี่ย คือได้มาเดินคนเดียวนะ หรือต้องหรือได้มาเดินตอนกลางคืนนะมีหลอนน่ะ ผมบอกเลยมีวิ่งอ่ะ ดูครับโอ้โห วิ่งแน่ครับงานนี้ไม่ได้วิ่งธรรมดานะครับ
วิ่งวัดลาด
วิ่งวัดลาบนะครับ <laughs> ตายเลยครับ
วิ่งป่าลาดนะครับ
ดูนะครับ ดูนะครับ กว้างมากครับ กว้างมาก กว้างมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมที่อื่นกันนะครับ ปืนครับ ปืน ปืนสมัยก่อนนะ มีดครับ มีดสมัยก่อนครับ ตายไม่รู้กี่ศพนะครับ กลัวจะผ่านมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ดูโหไม่รู้น่ากลัวชิบหาย อืมโอ้โหครับของใช้ของใช้ตายไม่รู้กี่ศพนะครับโอ้โหเนี่ยจิตใจนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมานะครับ กับเครื่องเล่นสมัยก่อนนะครับ ที่ตอนเด็กๆผมอยากได้มากเลยครับ โอ้โห PlayStation นะครับ โอ้โห ใครมีนี่ถือว่าสุดยอดมากไอ้เหี้ย <laughs> เครื่องแพงนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนแย่งกันเล่นนะตีหัวแตกเลยครับ บอกเลยตีหัวแตก
นี่ ตัวนี้กูใกล้ๆเลย
ใครยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นเทปอยู่นะครับ ตัวนี้ดูดู โอ้โห มีอะไรอีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ทุกท่านไปรับชมนะครับ อยากบอกทุกๆคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนสุด ของวัดเขาสุกิมนะครับ โอ้ยดูครับ ลมโคตรแรงครับ น้องๆลมแรงมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่คือพื้นที่บริเวณรอบๆของวัดนะครับ จุดชมวิวครับจุดชมวิว ของวัดนะครับ จุดชมวิวครับจุด ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากวิวนะครับวิวสวยๆไม่มีอะไรเลยครับ ใช่ไหม
อือฮึ
อือไอสัตว์ตอบช้าไอ้เหี้ย ถ้าใครเดินไม่สะดวกนะครับ ที่วัดนี้ยังมีลิฟต์ให้ใช้บริการนะครับ ลิฟต์นะครับมีชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับมีให้
มึงลงมาชั้นสองเลยครับเจอแดง
ใครที่พาครอบครัวมาก็พามาได้นะครับพาพ่อแม่พายายพาอะไรมาได้หมดเลยนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ เราไปเจอพระมานะครับเขาได้ให้ กำไร แล้วก็ ใบอะไรไปลูกมาครับเมื่อกี้ ได้ขอพรเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะพาไปไหนเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ คือตอนนี้เรากำลังจะลง ลงไปข้างล่างกันนะครับมีมีรถรางเลยนะครับไม่ต้องเดินครับไม่ต้องเดินให้เมื่อยขานะครับ ไม่ต้องเดิน มีให้นั่งด้วยครับเดี๋ยวผมไปเข้าไปนั่งกันนะครับ เออไปครับ ตอนขาลงต้องถอยหลังลงนะครับไม่มีเอาแบบหน้าลงนะถอยหลังลงอย่างเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับใครพาครอบครัวมานะครับมาได้เลยนะครับเพราะเขาจะมีรถรางรับส่งเรานะครับขึ้นไปสู่จุดข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับให้เราดูอะไรมากมายนะครับ สามารถขึ้นไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับรอบๆเลยของวัด แม่น้ำกว้างมากครับแม่น้ำ เต่าครับเต่าเต่านะครับ เต่ามีพันตัวน้องๆครับคิดดู เต่ามีเป็นพันตัว แต่ที่เห็นนะมีแค่นี้ละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้าเราจะพาไปไหนก็โปรดติดตามรับชม ตอนต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปไหนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยครับส่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพิ่งทำนี่เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่จันทบุรี ตอนนี้ผมจะขอตัวกลับ กลับบ้านกันครับกลับชลบุรี นะครับ ตอนนี้เหนื่อยมาก เพลียมาก เหนื่อยมากจริงๆครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับยังไงก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับมาเที่ยววัดเขาสุกิมนะครับ นะครับ <laughs> หลอน